สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ 1040 นะครับผมตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าคำพูดที่ไร้ผลต่อคนรุ่นใหม่ ซึ่งเนื้อหานี้นะครับก็ได้มาจากเว็บไซต์ MANGA Plus นะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผม
เอกน้อยเด้อสู
ต่อจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่คิดนี่ได้รวบรวมเศษเหล็กจนกลายมาเป็นปืนแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วยิงเข้าใส่บิ๊กมัมด้วยแดมพังยิงอัดเข้าใส่บิ๊กมัมก็เลยทำให้บิ๊กมัมนะครับถูกดันอัดเข้าไปที่พื้นซึ่งในฉากนี้นะครับก็จะมีการเปิดเผยภาพของเกาะโอนิงาชิมะที่เป็นรูโบขนาดใหญ่ยาวลงไปถึงพื้นดินของวาโนะคนนี้จากการโจมตีของลอในตอนที่แล้วนะครับผมส่วนทางด้านบิ๊กมัมนะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังคงถูกคิดนะครับยิงปืนแม่เหล็กไฟฟ้านี้อัดแช่ไว้อยู่แต่ถึงอย่างนั้นนะครับบิ๊กมัมเธอก็ทนได้แล้วก็ได้ยิ้มออกมาซึ่งเมื่อคิดเห็นอย่างนั้นนะครับเขานี่ก็มีท่าทีหงุดหงิดแล้วบิ๊กมัมเธอนั้นก็ได้พูดขึ้นโอ้เฮ้ยไอเด็กเวรทั้งหลายส่วนพวกกลุ่มโจรสลัดคิดแล้วก็กลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับเมื่อเห็นว่าบิ๊กมัมยังสามารถทนการโจมตีของคิดได้พวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจตาสวดตาดุนออกมาเฮ้อยังต้านได้อีกเหรอขนาดนี้แล้วยังโค่นไม่ลงอีกเหรอไม่จริงใช่ไหมเนี่ยยังทนได้อีกเหรอทั้งสองคนถึงขีดจำกัดแล้วนะแล้วบิ๊กมัมนั้นก็ได้พูดต่อจงเลือกมาซะว่าในวินาทีที่ฉันสะท้อนไอ้กระสุนนี่กลับไปได้โอ้พวกแกจะเลือกชะตากรรมแบบไหนจะมอบอายุขัย50 ปีให้กับฉันหรือจะมีชีวิตรอดแล้วกลายเป็นทาสของฉันซะแล้วบิ๊กมัมนะครับเธอนั้นก็ได้ใช้ท่าโซโพคัสชีวิตหรือทาสเมื่อพวกลูกน้องของไคโดเห็นอย่างนั้นนะครับพวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจเป็นอย่างมากว้าท่าโซโพคัสนี่วะส่วนพวกกลุ่มโจรสลัดคิดนะครับในตอนนี้นี่พวกเขานี่ต่างก็พากันแตกตื่นหัวหน้ารีบถอยไปจากตรงนี้เถอะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับคิดนั้นก็ยังไม่ยอมหนีไปไหนแล้วในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆอายุไขของพวกลูกน้องของไคโดมันก็ได้ลอยออกมาจากล่างเฮ้ยอายุไขของพวกเราก็โดนดึงไปด้วยนี่มันไม่ใช่พลังของสิ่งมีชีวิตที่ใกล้จะตายแล้วน่ากลัวเป็นบ้าเลยส่วนพวกกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับก็กำลังถูกดึงอายุไขออกไปเช่นกันกัปตันรีบหนีไปไกลๆเถอะแต่ทว่านะครับลอนั้นเขากลับเดินเข้าไปใกล้บิ๊กมัมซะงั้นซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นนะครับลูกเรือของลอต่างก็พากันตกใจตาสวดตาดุนออกมาเฮ้อแล้วลอนั้นก็ได้บอกกับพรรคพวกนายน่ะหนีไปซะซึ่งท่าโซโฟคัสของบิ๊กมัมนะครับไม่สามารถที่จะทำอะไรลอกับคิดได้เลยแล้วคิดนั้นก็ได้พูดขึ้นก็อีแค่เสียงพร่ำของยายแก่บ้าน้ำลายที่ใกล้จะตายแหละป่านนี้แล้วใครมันจะไปกลัวอีกวะแล้วในขณะเดียวกันนะครับทางด้านลอเนี่ยก็ได้ใช้ท่าใหม่ลีรูมเสียงกรีดร้องเฮือกสุดท้ายของแกคงจะดังเสียดหูน่ารำคาญไม่เบาเลยนะเมื่อคนอื่นๆนะครับเห็นว่าพลังของบิ๊กมัมนั้นไม่สามารถที่จะใช้กับคิดกับลอได้พวกเขานั้นต่างก็พากันทึ่งทั้งสองคนไม่โดนดึงอายุไขไปเลยแม้แต่วินาทีเดียวไม่มีความหวาดกลัวต่อซีจักรพรรดิแม้แต่เสี้ยวเดียวเลยเหรอแล้วในขณะเดียวกันนะครับมิเชลลี่เธอนั้นก็ได้พุ่งตรงเข้ามาหาลอจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละมา แล้วลอนะครับก็ได้ปล่อยพลังรีลูมไปใส่บิ๊กมัมถ้าเป็นผู้มีพระคุณของฉันเขาก็คงจะทำแบบนี้แหละนะส่วนทางด้านคิดนะครับในตอนนี้เขานั้นก็ยังคงยิงอัดเข้าใส่บิ๊กมัมอยู่เป็นสี่จักรพรรดิที่แพ้ยากแพ้เย็นเหลือเกินนะเดี๋ยวฉันช่วยอีกแรงเองแกจะได้ดิ่งลงนรกไปเลยซึ่งลอนะครับได้ปล่อยรีลูมนั้นครอบบิ๊กมัมเอาไว้ silent เงียบสงบซึ่งท่านี้ของลอนะครับมันทำให้เสียงของบิ๊กมัมนั้นไม่สามารถออกจากอาณาเขตของลอมาได้ก็เลยทำให้คนอื่นๆนั้นไม่ได้ยินเสียงของบิ๊กมัมฮะจู่ๆเสียงก็เงียบไปแล้วลอนั้นก็ได้พูดขึ้นนี่คือวิชาลบเสียงทั้งหมดที่ปรากฏเพราะอิทธิพลของแกซึ่งเมื่อบิ๊กมัมตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับเธอนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากอะไรกันเสียงเราหายไปส่วนทางด้านลอนะครับเมื่อเห็นท่าทีของบิ๊กมัมเขานั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมาบนอะไรหรอไม่เห็นจะได้ยินซึ่งในขณะเดียวกันนะครับมิเชลลี่เธอก็ตั้งท่าที่จะโจมตีเข้าใส่ลอมาเมื่อลูกเรือของลอเห็นอย่างนั้นนะครับก็เลยร้องตะโกนขึ้นกัปตันข้างหลังจากนั้นนะครับคิดเนี่ยก็ได้อัดยิงเข้าใส่บิ๊กมัมอีกครั้งเอาไปอีกดอกแดมพลัง ส่วนทางด้านลอก็ได้กระโดดหมุนตัวฟันเข้าใส่มิเชลลี่จนผ่าร่างออกเป็น2ส่วนซึ่งมิเชลลี่นั้นก็ร้องลั่นออกมาอ้างมามา ส่วนทางด้านบิ๊กมัมนะครับเธอนั้นก็ได้ถูกการโจมตีของคิดดันลงไปชั้นล่างเรื่อยๆโพเมทิอุสเฮล่ามัวทำอะไรอยู่มาช่วยฉันแซ่แต่ทว่าด้วยพลังของลอครับก็เลยทำให้เสียงของบิ๊กมัมนั้นไม่สามารถที่จะส่งไปถึงเฮล่ากับโพเมทิอุสได้ซึ่งบิ๊กมัมนั้นเธอถูกดันลงมายังชั้นใต้ดินทั้งเก็บอาวุธซึ่งยามาโตะเห็นอย่างนั้นนะครับเธอนั้นก็ตกใจมากเอ๊ะบิ๊กมัมทำไมไม่มีเสียงเลยซึ่งบิ๊กมัมนะครับเธอนั้นก็พยายามที่จะคว้าจับอะไรไว้เพื่อไม่ให้เธอนั้นร่วงตกลงไปแต่อะไรก็ไม่มีเสียงอะไรสักอย่างเลยแต่ถ้าว่าบิ๊กมัมเธอดันไปคว้าเอาลูกระเบิดก็เลยทำให้ระเบิดลูกนั้นมันแตกระเบิดออกมาเมื่อยามาโตะเห็นท่าไม่ดีเธอนั้นก็เลยเอาแผ่นหินนั้นมาป้องกันเอาไว้ว่าอย่านะเดี๋ยวก็พากันระเบิดทั้งห้องล็อกส่วนทางด้านปีศาจไฟของคันจูโร่นะครับเมื่อถูกแรงระเบิดนี้มันก็กลายเป็นตัวเล็กๆโอ้ท่านโอโรจิแล้วทันใดนั้นเองบิ๊กมัมเธอนั้นก็ได้ร่วงตกลงมาจากเกาะโอนิงาชิมะพร้อมกับลูกระเบิดและปีศาจไฟคาเซนโบโอ้บัดซบเอ้ยให้ตายเถอะเฮ้ยโรเจอร์ทำไมแกต้องประกาศอะไรแบบนั้นออกมาด้วยวะจุดไฟให้ทั้งโลกคลั่งตามกันจนกลายเป็นยุคสมัยแห่งโจรสลัดแกน่ะด่วนตายก่อนเลยสบายไปแต่พอไอ้พวกเด็กเวรทั่วทั้งโลกลุกฮือมาสร้างชื่อก่อนตายก็บอกกันหน่อยแซ่ว่าไอ้มหาสมบัติวันพีซนั่นน่ะมันมีอยู่จริงใช่ไหมตกลงมันคืออะไรแล้วอยู่ที่ไหนกันแน่ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับภาพนี้ก็ได้ตัดไปที่ส่วนต่างๆของเกาะโอนิงาชิมะหลังจากที่เกิดแรงระเบิดจากชั้นใต้ดินช็อปเปอร์และพวกซามูไรนะครับก็ได้รับผลกระทบนี้ด้วยก็เลยพากันตีลังกาอยู่หลายตลบส่วนท่านนิโคโรบินกับบรูคนะครับก็ได้รับผลกระทบนี้ด้วยเช่นกันในฝั่งของโซโลนะครับในตอนนี้นี่ดูเหมือนว่าเขานั้นจะนอนหมดสติจมกองเลือดอยู่ด้วยแรงสั่นสะเทือนนี้นะครับก็เลยทำให้โซโลนั้นกระเด็นออกไป ส่วนท่านโอโรจินะครับก็กลิ้งถลายไปกับพื้นด้วยแรงสั่นสะเทือนนี้ในฝั่งของการต่อสู้ของไลโซกับฟุคุโรคุจูที่ทางห้องนั้นเต็มไปด้วยเปลวเพลิงซึ่งผลปรากฏว่าฟุคุโรคุจูนั้นเขาลงไปนอนดิ้นก้องอยู่กับพื้น ขอน้ำหน่อยแต่ถ้าว่าไลโซนะครับก็ยังคงยืนหยัดทนความร้อนนั้นได้อยู่ส่วนท่านบิ๊กมัมนะครับเธอนั้นก็กำลังล่วงลงไปยังหลุมขนาดใหญ่ที่พื้นดินของวาโนะคนนี้ซึ่งบิ๊กมัมนะครับเธอนั้นก็ยังพึมพำอยู่กับตัวเองตกลงมันคืออะไรแล้วอยู่ที่ไหนกันแน่ที่ประเทศนี้ก็มีด้วยใช่ไหมเจ็บใจเหลือเกินคิดล่อยกโทษให้พวกมันไม่ได้อย่าคิดเชียวนะว่าฉันจะตายง่ายๆแค่นี้แล้วทันใดนั้นเองมันก็ได้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่อยู่ที่หลุมนั้นแต่ทว่าด้วยพลังของลอนะครับก็เลยทำให้เสียงระเบิดนั้นส่งไปไม่ถึงยังนครหลวงบุปผาแล้วในฉากนี้นะครับก็จะมีกล่องข้อความขึ้นเพื่อเป็นการยืนยันสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมปะทะเหล่าโจรสลัดรุ่นใหม่ศึกห้องแสดงดนตรีภายในโดมหัวกะโหลกผู้ชนะยุสทัศกัปตันคิดและศัลยแพทย์แห่งความตายทาฟาก้าลอด้วยสภาพของคิดกับลอในตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยหมดแรงจนแทบที่จะพากันลุกไม่ขึ้นอยู่แล้วส่วนลูกเรือของคิดกับลอนะครับพวกเขานี่ต่างก็พากันดีใจแล้วก็พากันวิ่งเข้ามาหากัปตันชนะบิ๊กมัมแล้วไว้ข่าวใหญ่งานนี้เป็นข่าวใหญ่แง่หัวหน้ากัปตัน แล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดมาที่มังกรโมโมที่กำลังคุยกับยามาโตะอ้าวยามาโตะไม่ใช่หรือนั่นซึ่งมาเห็นโมโมนะครับยามาโตะนั้นก็มีท่าทีดีใจโมโมสุเกะคุงแล้วโมโมนั้นก็ได้พูดต่อตรงนี้คือห้องใต้ดินหรือผนังเปิดจนเห็นข้างในหมดเลยแล้วยามาโตะนั้นก็ได้ตอบกลับไปใช่เลยระเบิดทำงานไปลูกหนึ่งตัวเกาะก็เลยถล่มไปส่วนหนึ่งนะแต่ฉันจัดการแช่แข็งไว้เรียบร้อยเลยป้องกันไม่ให้อาวุธทั้งคลังอาวุธระเบิดพร้อมกันได้แล้วนะส่วนโมโมนั้นก็ได้ตอบกลับมาดีแล้วล่ะที่เจ้าปลอดภัยตอนนี้ข้าน้อยปล่อยมือไม่ได้ดังนั้นจงช่วยฟังอยู่อย่างนั้นแหละพญาช้างสุนีชากำลังใกล้เข้ามาแล้วซึ่งเมื่อได้ยินที่โมโมพูดยามาโตะนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเฮ้อช้างที่มีเขียนไว้ในบันทึกของโอเด้งน่ะเหรอเมื่อได้ยินที่ถามนะครับโมโมนั้นก็ได้ตอบกลับไปใช่เขาคือพวกพ้องของจอยบอยผู้เคยก่อความผิดเมื่อ800ปีก่อนยังไงขอรับครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1040 นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับก็ได้ผลสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าบิ๊กมัมนั้นพ่ายแพ้ให้กับคิดกับลอเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพ่ายแพ้ให้กับคิดกับลอ 100% มันก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบิ๊กมัมนะครับถูกปิดฉากด้วยระเบิดนะครับที่ร่วงลงมาจากเกาะโอนิงาชิมะนั่นเองซึ่งระเบิดนั้นนะครับมันก็รุนแรงมากๆก็ไม่แปลกใจนะครับที่จะทำให้บิ๊กมัมนะครับพ่ายแพ้ไปแบบนั้นนะครับผมก็มารอติดตามกันตอนต่อไปนะครับว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนตอนหน้านะครับก็จะมาในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับผมยังไงก็รอติดตามกันต่อไปเนาะสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ